สวัสดีชาวแชททุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เข้าวันที่ ห้า กันแล้วเป็นไงกันบ้างใครที่กำลังฟาร์มอยู่เนี่ยขอดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับเป็นล่วงหน้าไปเลยว่าตัวละครที่ผมอยากแนะนำก็คือ Feng Yan เป็นตัว เอส อาร์ กรอบม่วงเนี่ยครับสามารถที่จะฟาร์ม Nightmare ได้ในอนาคตเป็นตัวละครที่พาคุณแบกไปได้ไกลมากๆแน่นอนและเพื่อนๆก็หากันได้ง่ายนั่นเองนะสามารถใช้ในเริ่มต้นตั้งแต่สองดาวได้ด้วยจนหกดาวเนี่ยจะโคตรเก่งมากเลยถ้าเพื่อนจะหา damage สักตัวเนี่ยตัว Feng Yan เนี่ยจะช่วยคุณได้เยอะแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ที่ติดสิบสามหรือว่าจะไปลง Nightmare แบบ auto farm แล้วก็ลงหอคอยกันด้วยเนี่ยตัว Feng Yan เขาทำได้หมดเลยนะครับแถมมีความสามารถในการ force และเพิ่ม crit dam ตัวเองได้เยอะมากนะครับไม่สนป้องกันด้วยและยังไม่พอนะครับหัวข้อที่สองคือวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูว่าการฟาร์ม Nightmare กับด่านสิบสี่หรือสิบห้าธรรมดาเนี่ยต่างกันยังไงของที่ได้ต่างกันแค่ไหนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากดูโฆษณาผมแป๊บเดียวนะครับผมขอบคุณมากครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแบบสะใจ เติมถูก เติมเร็วปลอดภัย เติมไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ต้องที่นี่ YADA Game Center สายเกมเมอร์เขารู้กันถูกแน่นอน เติมง่ายจัดๆเพียงแค่ทักแอดมินกิ้งเดียวได้ตอบเร็วเวอร์ อย่าลืมบอกว่ามาจาก JAMESMER STUDIO เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะครับ
อ่ะทีนี้มาดูว่า Feng Yan เขาต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก่อนที่จะใช้ตัวพี่แกเนี่ยควรจะอัพ skill ก่อนเลย และอัพ skill ไหนก็คืออัพหมดเลยนะครับ เพราะว่าทั้งตีธรรมดาหรือว่า skill อื่นเนี่ยจำเป็นทั้งหมด และอย่างที่ผมบอกว่ามันเพิ่ม crit dam ตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยหลังจากที่อัพ skill เนี่ยโหดมากนะครับผม skill สองก็จะเพิ่ม damage ความแรงขึ้นไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหแบบแรงมากๆ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เยอะมาก เพื่อนๆก็หาตัวละครที่อีกสักตัวหนึ่งที่มาลดเกราะได้หรือทำอะไรก็ได้เนี่ยสำหรับดง Nightmare หรืออาจจะแบบใช้เป็นตัวเดียวก็ได้นะ แต่ต้องแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งเนี่ยเขาจะลดป้องกันกับศัตรูที่ตีไปได้นะครับทั้งหมดสามตัวและทำ damage ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ damage หูแรงมากพอๆกันเลย และ skill นี้นะครับมันจะเก่งตรงที่ว่าถ้าเขาเนี่ยหกดาวโอ้โหมันโกงเลยครับนี่ครับหกดาวเขาจะมีการเพิ่ม skill นี้ครับไม่สนป้องกันได้นะครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โหแบบโคตรเกรียนแบบแรงมากๆเพราะตอนนี้ผมทุ่มลงมาเนี่ยทำ damage ที่ สองหมื่น นะครับโคตรแรงเดี๋ยวผมพาไปให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมขาดตัวหนึ่งหาไม่ได้เลยก็พยายามหาอยู่ซึ่งผมก็ทำหลังจากที่ยูอิเต็มแล้วอีวานเต็มแล้วแบ็คโรดแล้วก็คารอนถ้าเต็มปุ๊บผมจะเอา Feng Yan มาเป็นตัวแรกก่อนเลยนะครับแบบตัวนี้เลยนี่สำคัญมากๆเพื่อนๆอย่าไปย่อยมันนะมันตัวละครที่ดีมากเลยอ่ะเราไปดูกันครับว่าฟาร์มได้จริงหรือเปล่าแล้วเป็นยังไงเปิดมาครับแล้วก็ buff ของบิสกิตก่อนจริงๆไม่ต้องเป็นจำเป็นไม่ต้องเป็นนะครับสำหรับบิสกิตเนี่ยจะช่วยให้มันแรงขึ้นก็จริงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆแรงพอบิสกิตอาจจะไม่ต้องมีแล้วนะครับอนาคตเนาะอ่ะตอนนี้ผมแค่ damage ยังไม่พอนะครับปุ๊บปาดไปนะครับ หมื่นแปดพัน แรงมากแต่พอไม่ติดจุดอ่อนอ่ะผมว่าไปดัน crit rate crit rate กับ crit dam เอ ที เค ได้ซึ่งมันจะแรงพอๆกันเลยครับเราไม่ต้องมีก็ได้เรามีแค่ S มาใส่แทนได้เลยนะครับและลงมาครับ สองหมื่นสองพัน แรงมาก นี่ครับคือ damage ของพี่แก burst พอๆกับแทโอหกดาวเลยนะเพื่อนๆแรงมากอ่ะของนะครับผมผมก็พยายามที่จะดัน เอ ที เค กับ crit dam เป็นหลักก่อนเลยนะครับจุดอ่อนยังไม่ต้องทำมากเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมใช้ เอ่อตอนนั้นผมเอาบิสกิตออกแล้วทำ damage เนี่ย damage ไม่ค่อยต่างกันมาก แต่มันจะต่างตรงที่ว่าเจาะเกราะมันหายไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาตัว S มาใส่ได้เลยนี่ตัวนี้
อยากลองดีก็เข้ามา
ซึ่งมันเจาะเกราะเท่ากันเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เพื่อนๆไปกดดู หก ดาวได้เนาะ กดดูตรงสมุดภาพนะครับ เวลาดูเวลาดู passive นะครับนี่กดเพิ่มหกดาวปุ๊บ
อยากลองดีก็เข้ามา อยากลองดีก็เข้ามา
นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเป๊ะเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหม แล้วแถม
อยากลองดีก็เข้ามา
ตัวของพี่แกมันก็ถึกสอง turn เนาะ อมตะด้วย แต่บิสกิตเขาไม่มีนะครับเพื่อนๆอาจจะแบบ
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
ยืนไม่ไหวเหมือนผม เพราะว่าผมก็ยังไม่ปลด แล้วก็ยังไม่อัพบวกห้าด้วย มันยืนไม่ไหวนะครับ เพื่อนๆอยากทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ควรจะยืนไหวด้วย แล้วก็ damage แรงๆนะฮะ ทีนี้ของที่ผมใส่เนี่ยก็พยายามที่จะหา cri rate เป็นหลักกับ cri dam นะครับ ตอนนี้มันก็เกลือมากๆ ไม่ค่อยมีเลย แต่ว่าอย่างน้อยมันก็หกดาวเอามาใช้ก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ไปลงด่านเจ็ดด่านแปดให้ไหวก่อนเนาะ อ่า ก่อนจะมีของ เพราะว่าถ้าถึง Nightmare แล้วแสดงว่าคุณคุณน่าจะมีของมากแล้วแหละ แล้วก็ผ่านวัวแปด เก้าแล้วแหละนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ดวงดีมาก ลง cri dam มาจุดอ่อน ถ้าเพื่อนๆมี cri dam จะดีมากนะ แล้วลง orb อย่างเงี้ยจะสวยมาก อันนี้ผมมองว่ามันแรงกว่าแหละ เพราะว่ามันแบบเวอร์ดี status เวอร์มาก และเห็นทางซ้ายมือไหมคะ หรือว่าตรงอาวุธทุกชิ้นของเราเนี่ย มันจะมีจุดเห็นไหมครับ จุดคืออะไร จุดมันทำให้บอกว่าไอชิ้นนั้นเนี่ยมันมี status เริ่มต้นเนี่ยมีสี่ status เลย เวลาเราตีบวกเนี่ยบวกสามครั้งแรกใช่ไหมครับ มันก็จะตีบวกไอ้ข้างหลังเพิ่มให้อีกทีเนี่ยเหมือนบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยครับ ตีปุ๊บเนี่ยอันนี้เวลสิบสองเองครับ ตีขึ้นไปมันได้เป็นบวกหนึ่งเห็นไหมสามเท่ากันนะครับ หลังสาม แต่เนี้ยบวกสิบห้าไปแล้วอ่ะ หลังสามเท่ากันแสดงว่าถ้าผมตีอันนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นบวกอีกหนึ่งเป็นสี่แสดงมันก็จะเป็นสองกับสอง status จุดอ่อนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้หลักความเข้าใจง่ายๆเนาะ เพื่อนๆก็ต้องหาประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่มี <laughs> ไม่สามารถเลือกได้นะครับ เราอยากได้เสื้อดีๆนะครับ ก็จะมีค่า cri rate แล้วก็อ่านี่เสื้อนะครับที่เป็น cri แล้วก็โจมตีทั้งหมด เราก็กดค้าปั๊บแบบนี้สมมุตินะปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะได้ orb ตรงมาเลยเป็น orb โจมตีหลัก และสอง orb ล่างก็จะสุ่มเนาะ ถ้าลงสวยก็โชคดีไป อันนี้ลงไม่สวยก็เจ๊งไปนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ทำหกดาวดีกว่า เราสามารถกดแปลงวัตถุดิบได้เนี่ย แล้วก็แปลมันเป็นอันใหญ่ได้นะครับ มันก็ใช้ สามสิบ อันเหมือนกันนี่ กดแปลงได้แบบนี้นะครับ มันจะได้ไปทำชิ้นใหญ่ หก ดาวเลยทีเดียว ส่วนแหวนไม่เกี่ยวนะครับ แหวนไม่ค่อยเพิ่มเยอะมาก ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนๆอย่าเพิ่งต้องมีแหวนนะ อันนี้แค่อยากได้จุดอ่อนนิดหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยเสริมอะไรมาก ทีนี้เพื่อนๆผมอยากทำหกดาวให้เพื่อนๆดูมากเลย เดี๋ยวทำโชว์เลยนะครับ ผมขออนุญาตสุ่มสักแป๊บหนึ่งนะครับ หวังว่ามันจะมาไวๆนะฮะปุ๊บ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
มาเลยไหมโอ้โห ไม่มาครับ เกลือจัด ขออีกสักทีฮะ อยากให้เพื่อนๆเห็นจริงๆ โอ้โห สองดอกก็ไม่มา ผมหาแค่เฟิงเหยียนตัวเดียว เอาสักเกลือเลยนะฮะ โอเค มันต้องมาสักตัวแหละ ปุ๊บ โอ้โห เรียบร้อยไม่มาเลยนะครับ เหงาจัด <laughs> อ่ะ สุดท้ายแล้วผมให้อีกสักครั้งสุดท้ายของวันนี้เลย ลุย ขอให้มาไวๆ ปุ๊บ เรียบร้อย ไม่มานะครับ ก็โอเค สี่พัน เม็ดผมไม่ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเกลือมามาก <laughs> เหงาเกินนะฮะแนะนำให้ไปนั่งรวมนี่ที่ครับนี่รวมผมก็แลกมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็สัปดาห์หนึ่งจะแลกได้ทีหนึ่งนะเพื่อนๆก็ค่อยๆทำได้ไม่ไม่ต้องรีบแต่ถ้าเพื่อนๆแบบโชคดีมีแล้วเนี่ยก็สบายตัวไปนะครับแบบ easy เลยทีนี้ลำดับ skill เนี่ยตัวของเนี้ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่า buff เนี้ยมันไม่ได้เพิ่ม damage อะไรมากแต่ว่าเพิ่มจุดอ่อนซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ติดจุดอ่อนเนี่ยจริงๆมันก็แรงอยู่แล้วนะครับแต่เนี้ยผมมา save เพื่อให้มันจบเร็วแล้วก็เป็นตัวที่จะยืนช่วยให้ตัวเขายืนไหวด้วยเพราะว่ามอนมันก็ตีแรงเพราะว่าเรายังแบบแรงไม่พอด้วยนะครับถ้าทำหกดาวได้เนี่ยจะดีมากแต่ผมแบบซวยจัดเนี่ยไม่ออกเลยเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆไม่ออกก็ เหงาเหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่ต่างกับสองดาวมากหรอกนะครับแต่ว่าอาจจะมี status ที่ต่างกันนิดหน่อยแหละเพื่อนๆก็ค่อยๆดันได้นะครับผมเปิดมาก็ buff ก่อนเพื่อเอาจุดอ่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ฟาดฟันลงไปได้เลยนะครับไปะเราไปดูกันครับโอเคเคลียร์ของมาแล้วมาลุยเป็นยังไงแทโอของผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูของอีกทีนะครับทำคล้ายๆกันนั่นแหละหา crit rate เยอะๆนะครับผมแต่ถ้าใครหกดาวเนี่ยก็จะสบายเลยตอนนี้ผมแทโอห้าดาวแล้วแต่ยังไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆดูแค่สองดาวไปก่อนเนาะ ไปลุยเลยครับ เอาให้ผ่านเอาให้ผ่านแทโอเนี่ยเขาจะเก่งตรงที่สองดาวตรงที่ว่าเนี่ยเขาจะตุยแล้วเกิดใหม่ได้นะครับอ่าพอตุยแล้วเกิดใหม่เนี่ยเขาก็จะแบบ มี damage รอบหนึ่ง re skill ฟึบอ่าแบบนี้นะครับ เราจะไม่ต้องแรงมากก็ได้ขอให้แบบสอง สี่ สี่ skill เนี่ยต้องจบให้ได้แบบนี้เลย อ่ะต่อมาครับตัวของเฟิงเหยียนนะปาดไปเลยครับดอกแรกเห็นไหมมอนมันติดรถเกาะอยู่เห็นไหมครับ อ่า เราก็สามารถแบบปาดได้เลยนะครับเอ้า skill ยังไม่เปลี่ยนโทษทีครับ sorry sorry เดี๋ยวผมตาหน้าแล้วกันเนาะ อ่ะปาดไปครับโป๊ะโป๊ะนี่ครับหมื่นแปดเห็นไหมไม่ติดเนี่ยก็ประมาณหมื่นสี่ต่างกันประมาณสี่พันเพื่อนๆไปดันอย่างอื่นได้นะมันก็แรงพอกันแหละ อืมเพราะว่า buff มันก็ไม่มีผลอะไรมากเนี่ยเปิดมาก็ซ้ำลงไปครับโอ้โหสองหมื่นกว่าแรงมาก เห็นไหมจบแล้วเหลือแค่สองตัวจากนั้นเราก็ตีธรรมดาเอาได้นะครับ จบช้าหน่อยแต่ก็จบชัวร์เหมือนกันถ้าเพื่อนๆแรงมากๆเนี่ย ก็สองทีอาจจะมอนหายไปเลยก็จบได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็เอาตีธรรมดาเคลียร์เอาได้ครับไม่ต้องรีบร้อนขอแค่ฟาร์มได้ก็ดีแล้ว เพราะว่าตัวนอกจากนี้จะไม่ค่อยมีนะครับมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ฟาร์มได้ก็จะเป็นรีเบคก้าซึ่งมันก็ต้องของเยอะเหมือนกันนะครับผมว่าเฟิงเหยียนอาจจะปั้นง่ายกว่านี่จบแล้วนะครับเรียบร้อยหัวข้อต่อมาคือถ้าฟาร์ม Nightmare แล้วก็ด่าน สิบสี่ขีดหนึ่งหรือ สิบห้าขีดหนึ่งเนี่ยต่างกันยังไงอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับอย่างแรกครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะได้พอๆกันเลยนะครับต่างไม่มากสิ่งที่ต่างกันคือของที่มันจะ drop ก็จะมีพวกแหวนนะครับที่สำคัญคือแหวนเลยที่มันจะเป็นของ rare แล้วก็อัศวินตำนานจากนั้นก็จะเป็นอัศวินนะครับตัว สองถึงสี่ ดาวซึ่งผมฟาร์มหลายรอบเนี่ยได้เด็กเยอะมากแต่ตรงนี้มันก็เป็นที่ดวงนะครับว่าเด็กจะออกบ่อยแค่ไหนนะครับเราเอาเด็กมาทำอะไรมันจะเอามาวนบี้ได้เนาะยิ่งเราฟาร์มเยอะเท่าไหร่เนี่ยบี้ก็จะเยอะมากเลยนะครับส่วนอันเนี้ยมันก็เป็นโอกาสของเรานะมันออกเหมือนกันสำหรับ สิบสี่กับขีดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นด่าน Nightmare เนาะแล้วก็แหวนนะครับตรงนี้เป็นแหวน end game ซึ่งเป็นแหวนที่มันตุยเกิดได้ ในเหรียญ arena เนี่ยราคาก็แพงมากเนาะแต่โอกาสการได้มันคงไม่ง่ายหรอก แต่ว่ามีไว้ก็ดี เพราะว่าแหวนหนึ่งเนี่ยหนึ่งวงนะครับได้เพชรอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บี้นะตามเพื่อนๆได้มาด้วยก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ทองนะครับสำคัญมาก เวลาคุณอยากฟาร์มเงินเร็วใช่ไหมครับทองมันจะได้ไวกว่า ซึ่งทองจะได้เท่าไหร่ ผมฟาร์ม ห้ารอบนะครับ ได้รอบละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ เป็นช่วงที่มันคูณกิจกรรมใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เนี่ย ห้ารอบจะได้ หกหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้คือ สิบสี่ขีดหนึ่งนะครับ จะได้เงินทองอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบ อันนี้ก็นับรวมจากอุปกรณ์ด้วยนะครับ ปกติมันจะประมาณ ห้าพัน หน่อยๆนะครับ มีอุปกรณ์มาโยกให้ด้วยเนี่ยประมาณ หกพันเจ็ดร้อย อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะ ก็เอาแบบ mix เลยนะครับ คือถ้า drop อุปกรณ์มาด้วยเนี่ย มันก็จะได้เป็น หกพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณกับ สิบ ครั้ง พอฟาร์ม Nightmare มันจะเป็น สอง เท่าใช่ไหมครับ มันต้องคูณ สิบ เนาะ อ่ะ จะได้เป็น หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่ง Nightmare เนี่ยจะเท่ากับ หกหมื่นหกพัน นะครับ นี่อันนี้ Nightmare ห้ารอบ รอบละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับผม เห็นไหมต่างกันแค่ประมาณพันหน่อยๆ สมมุติเราฟาร์มสัก ห้าสิบ รอบ อ่ะ ก็เอามาลองมาบวกกันดูครับว่าเท่าไหร่ยังไงปุ๊บ สามแสนสามหมื่นแปดพัน เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ลองเอา ยี่สิบห้า รอบของ Nightmare เนี่ยมาคูณกับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เนาะ นี่ปุ๊บ เห็นไหมครับ ต่างกันแค่ แปดพัน เอง ก็มันแล้วแล้วข้อเสียของ สิบสี่ขีดหนึ่งด้วยครับ มันไม่ได้ drop อุปกรณ์ทุกครั้ง แต่สำหรับด่านที่เป็น Nightmare ลงเนี่ย มันจะเสถียรเลยนะครับ สามแสนสามหมื่น เป๊ะๆ แถมยังได้ตัวเด็กเยอะกว่าด้วยนะครับ แต่เรื่องตัวเด็กเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้การันตีว่ามัน drop เยอะกว่าหรือน้อยกว่านะ แต่แค่เปอร์เซ็นต์มัน drop มากกว่านั่นเองนะครับ เราจะได้เด็กมาเป็นบี้เนี่ยเยอะมากๆเลย อ่ะ สะอาดใจหน่อยก็คือผมยังไม่เปิดใช้งานตรงนี้เลยครับ มีเป็นร้อยเลยเห็นไหม คือมันล้นมากๆ ทีนี้ผมอยากให้ดูการจัดทีมครับว่าเราจะจัดยังไง เวลาเราจัดทีมอ่ะ ผมแนะนำว่าตัวสัตว์เลี้ยงของเราครับ เอามาใส่ให้ทีมเฟิงเหยียนเลยเห็นไหมครับ ตัวของโคอาใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ คือไม่ต้องบวกอะไรมากนะ เดี๋ยวรอยอนฮีมาอะไรมาเนี่ย ก็จะได้ปั้นน้องโน้ตนะครับ ที่จะเพิ่มเวท สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะแรงมากนั่นเอง ตอนนี้เราใช้น้องตัวนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนที่เราอาจจะไม่คุ้มอย่างหนึ่งคือเราต้องมีตัวละครมาช่วยแบกมาช่วยตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะต้องแบบว่าเสียไปหนึ่งตัวเนาะ มันก็ไม่คุ้มเท่ากับ สิบสี่ขีดหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้มามันกลับคืนมาเยอะครับ ฟาร์มเพชรเนี่ยอาจจะไม่คุ้มเพราะว่ามันขาดไปหนึ่งตัวเนาะ แต่ว่าเราจะได้เด็กกลับมากับของที่ได้มาเนี่ยมันเติบโตมากนะครับ ก็ผมมองว่าคุ้มนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะทำจนสามารถฟาร์มอย่างละหนึ่งได้เนี่ยก็จะเติบโตไวมากๆเลย ผมก็เลยไม่กลัวว่าผมจะใช้ ruby ไปเท่าไหร่ก็ตาม เพราะว่าผมได้ตัว ruby กลับมาได้ทุกวันทุกวันนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมยังไม่ซื้อเลยตัวของ ruby นะครับ ส่วนที่กล่องผมเหลืออยู่เนี่ยอาจจะมีที่เติมมาบ้างแต่มันก็มีแค่ประมาณที่ผมนับได้นะ มีแค่ ยี่สิบ กล่องนะที่ผมเติมมาที่เหลือก็ไม่มีแล้ว อันนี้ก็มาจากซื้อก็มาวานแล้วก็ดองมานะครับ แค่ยังไม่มีเวลานั่งฟาร์มก็เลยมีเหลือเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ ไอ ดี เราโตมากแล้วเนี่ยมามาจากการสุ่มกาชาเยอะเนาะมันก็เลยโตไวนะครับ ก็นั่นแหละเรียกว่าเติมอันนี้เติมไป หกพัน บาทแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งเติมเพิ่มไปเพื่อหาแทโอ จริงๆแล้วงบของ ไอ ดี เนี้ยถ้าแบบเอาดีๆเลยนะ สามพัน เนี่ยก็ค่อนข้างจะ ได้ประมาณนี้เลยนะครับแบบนี้เลยถ้าแบบเอาแค่ตัวที่เราใช้นะไม่เอาแบบเวอร์เกินที่ผมเวอร์มาก็คือแทโอผมได้มาเยอะมากครับนี่ผมสุ่มหาแทโอได้เมครีไอรินมาตัวที่ใช้งานด้วยแล้วก็ปาร์ตคาวมาหลายตัวอันนี้เรียกว่า ไอ ดี ดวงดีจัดนะครับใครที่ไม่ดวงดีดวงซวยน่ะไม่เป็นไรครับเพื่อนๆค่อยๆฟาร์มไปวันหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงจุดหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ให้ตัวละครเนี่ยเป็นหนึ่งในใจคุณที่เพื่อนๆอ่ะเอาไปใช้งานได้ถึกตีแรงลงหอกันฟอสตัวละครสุดเจ๋งอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะพลาดนะเพื่อนๆโอเคคลิปสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไม่มีอะไรเนาะอันนี้ก็แทโอผมนิดนึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฟาดฟันลม ข้า จะลงทันความชั่วร้าย ดาบเอ๋ย
เฮ้ย มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก หา บึ้มไปซะเฮ้ย เฮ้ย